เฮียพี่เอิร์ธ
นี่มึงหลอกด่ากูดิ
ใช่ หน้าด้านชิบหาย
อ๋อ
สวัสดีค่ะ เบล วริศรานะคะ รับบทเป็นกิมจิค่ะ character ของกิมจิเอาจริงๆก็ค่อนข้างเป็นเด็กที่ปากแซบแล้วก็เด็ดเดี่ยวค่ะ แล้วก็จะมีความคิดเป็นของตัวเอง ถ้าอะไรที่ไม่ยุติธรรมกับ ส่วนรวมยิ่ง feedback ตัวเองเนี่ยก็คือจะพุ่งออกไปทำให้สิ่งนั้นมันถูกต้อง บางทีก็อาจจะทำด้วยเหตุผล แต่ว่าซะส่วนมากทำด้วยอารมณ์ด่าทุกคนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม เอาจริงสวัสดีวันจันทร์น่าจะให้ข้อคิดใครหลาย ๆ คนไปเยอะมากๆค่ะ เพราะว่าพออ่านบทครั้งแรกเรารู้สึกเลยว่าแบบมันไม่ใช่แค่หนังวน loop ไปเรื่อยๆ แล้วออกจาก loop มันจะเป็นอะไร มันมีความสัมพันธ์เพื่อน มีความสัมพันธ์แฟน มีครอบครัวเข้ามาเกี่ยวรวมถึงนักแสดงสมทบเยอะมากๆ อยากให้ทุกคนมาดูกันค่ะ เพราะว่าไม่ว่าทุกคนจะเป็นแฟนคลับของช่องยูทูบเบอร์เอง หรือว่าพี่ๆที่นักแสดงเองก็รู้สึกว่าน่าจะประทับใจกับเรื่องนี้มากๆ อยากฝากเรื่องนี้สวัสดีวันจันทร์ Happy Monday นะคะ แล้วก็เป็นหนังเรื่องที่สองของเบลด้วย ปกติร้องเพลงอย่างเดียวนะคะ มาจำบทก็ค่อนข้างยากเหมือนกัน เพราะฉะนั้นวันนี้ก็อยากฝากทุกคนมาดูหนังเรื่องนี้ในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นี้นะคะ ในโรงภาพยนตร์ค่ะ ฝากทุกคนด้วยค่ะ
เฮียพี่เอิร์ธ
คงต้องโยนมันทิ้งไป